สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน อี พี ที่เจ็ดหกห้านะครับ อันนี้จะเป็น อี พี ตอนตีสี่นะครับ ทุกวันนี้จะลงสองคลิปนะครับ จะลงสองคลิปนะครับตีสี่กับ รอบหกโมงเย็นนะครับสอง สองช่วงนะครับ เช้ากับเย็นนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันท้ายคลิปนะครับ ก่อนรับฟังชมคลิปนะครับ ก็นี่เลย แอดไลน์เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สอง สาม หก หนึ่ง เบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวนะครับ เบอร์เดียวกันนะครับ ไอ ดี ไลน์นี้นะครับ M O O R A M สอง นะครับ ส่งไม่ตรงปก ส่งผิดจากที่ไลฟ์แตกหักชำรุดสูญหายผมรับผิดชอบให้นะครับ นี่เลยนะครับ แอดไลน์เบอร์โทรปึ้งเข้าไปเลยนะครับ ต่อจากนี้ไปก็จะลงสองคลิปนะครับ ทุกวันนะครับ ตีสี่ช่วงเช้าหกโมง เลทยังไงก็ไม่เกินหนึ่งทุ่มจะเป็นช่วงเย็นนะครับ เพราะเผื่อหาของนะครับที่นัดเวลาเผื่อไว้ เพราะว่าเผื่อกลับมาไม่ทันนะครับ ก็แต่จะลง ทุกวันนะครับ เช้าเย็นเช้าเย็นนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เริ่มรายการที่หนึ่งของ อี พี ที่เจ็ดหกห้านะครับ เหมือนเดิมนะครับ พระสมเด็จสวยๆเลยนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงดีนะครับนี่ เนื้อปึกๆเลยนะครับ ค่อนข้างบางนะครับพังนี้ค่อนข้างบางนะครับ เป็นรายการที่หนึ่ง รายการที่สอง ก็เป็นพระ สมเด็จปกโพวัดเขาตะเขานะครับ ปกโพวัดเขาตะเขานะครับ พิมพ์นี้นะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงดีนะครับ เป็นรายการที่สองนะครับเนี่ย ช่วงเช้าจะมียี่สิบเจ็ดรายการนะครับ นี่นะครับ รายการที่สอง รายการที่สาม ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงเป็นสมัยใหม่นิดนึงนะครับ ออกเหลืองๆนะครับ พระมีมวลสารนะครับ เดี๋ยวขยายขึ้นมาอีกนิดนึงนี่นะครับ เนื้อดีนะครับ แต่ผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับ รายการที่สี่ ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ แต่พระนี้เนื้อแปลกนะครับ เหมือนเขาลงอะไรไว้ย่นๆนะครับ ผมก็งงลงอะไรไว้ ทำไมเนื้อพระเป็นย่นๆ แต่ตัวองค์พระเป็นเนื้อผงนะ ผมดูว่าเขาเป็นเนื้อผงนะครับ ดูว่าเป็นเนื้อผงหรือเป็นเนื้อเนื้อผงนะครับ แต่ทำไมเขาลงอะไรไว้หนามากเลยนะครับเนี่ย เป็นรายการที่สี่นะครับ แปลกตาดีนะครับเนี่ย แต่ข้างในเนี่ยมองออกว่าเป็นเนื้อผงนะครับ เป็นรายการที่สี่นะครับ รายการที่ห้าก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงเป็นขาโต๊ะอย่างนี้เป็นเอกลักษณ์นะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าเป็นที่ไหนนะ แต่เป็นพระพิมพ์ทรงสมัยใหม่ แต่เนื้อค่อนข้างจัดมีความเก่านะครับ พระจะอยู่ที่สูงกว่าหนึ่งกว่าได้นะครับเนี่ย เป็นรายการที่ห้า รายการที่หก ก็เป็นพระสมเด็จนะครับเนื้อหาพิมพ์ทรง ออกขาวนะครับพิมพ์ทรงแบบนี้ก็เป็นที่ไหนไม่ได้เลยนอกจากหลวงพ่อแพรหลังรูปเหมือนนะครับ สภาพยังดีนะครับสวยๆเลยนะครับเป็นรายการที่หกนะครับ รายการที่เจ็ด เป็นพระเนื้อดินนะครับพระคงลำพูนนะครับสภาพผ่านการใช้นะครับเนื้อค่อนข้างจัดละเอียดยิบเลยนะครับเป็นรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่แปด เป็นพระพุทธนั่งแบบนี้นะครับเนื้อออกเป็นเนื้อว่านหรือว่าเนื้อผงยานะครับผมไม่ทราบว่าออกที่ไหนเป็นยังไงไม่ทราบเลยนะครับไม่มีข้อมูลนะครับเป็นรายการที่แปด รายการที่เก้าเป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับถือลูกแก้วแบบนี้เนื้อหาพิมพ์ทรงออกเนื้อว่านสีชมพูนะครับพิมพ์คมชัดลึกสวยๆเลยนะครับแต่ไม่ทราบว่าออกวัดอะไรนะครับ สูงนะครับเป็นพระองค์โตนิดนะครับไม่ค่อยไม่ค่อยได้เล็กมากนะองค์นี้ใหญ่นะ เดี๋ยวผมวัดให้นะครับอยู่ที่ส่วนสูงนะครับนิ้วครึ่งนะครับหน้าตักอยู่ที่นี่นะครับความกว้างอยู่ที่ประมาณสองเซนนะครับสองเซนกว่าๆนะครับ เป็นรายการที่เก้านะครับ รายการที่สิบ เป็นพระปิดตานะครับเป็นเนื้อออกเนื้อ ผงนะครับ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ไม่ทราบว่าที่ไหนนะครับ เป็นพิมพ์ หกเหลี่ยมนะครับเป็นพิมพ์หกเหลี่ยมนะครับน่าจะเป็นสายตะวันออกนะครับนี่ เป็นปิดตานะครับรายการที่สิบ รายการที่สิบเอ็ด เป็นพระกีบบัวนะครับเป็นพระกีบบัวหลวงปู่โต๊ะนะครับเนื้อผงนะครับหลังยันตีนะครับนี่ หลังยันตีนี่สิงเหนะครับเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะครับ เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่สิบสอง ก็เป็นพระปิดตานะครับปิดตาเนื้อผงสีขาวนะครับนี่ ปิดตาเนื้อผงจัมโบ้นะครับหลังเขียนว่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับเป็นปิดตาเนื้อผงสีขาวนะครับ เป็นรายการที่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสามก็เป็นพระปิดตานะครับ นี่นะครับ เป็นปิดตานะครับ อันนี้คนละพิมพ์กับอันนี้อาจจะเป็นจัมโบ้หนึ่งเพราะอันนี้เป็นหลังยันตีนิสิงเหนะครับวัดประดู่ฉิมพีนะครับแต่พระเป็นเนื้อดำนะครับเพราะว่าขาจะไม่เห็นนิ้วเท้าน่าจะเป็นจัมโบ้หนึ่งนะครับถ้าเห็นนิ้วเท้านั่นเป็นจัมโบ้สองนะครับเป็นรายการที่สิบสาม นี่นะครับ จัมโบ้หนึ่งกับสองจะต่างกันตรงที่สองจะเห็นนิ้วเท้านะครับหนึ่งจะไม่เห็นนิ้วเท้านะครับจัมโบ้หนึ่งไม่เห็นนิ้วเท้านะครับจัมโบ้สองจะเห็นนิ้วเท้านะครับ เป็นรายการที่สิบสองและสิบสามนะครับ รายการที่สิบสี่ ก็เป็นพระปิดตาตะกั่วนะครับ ด้านหลัง มีต่อโค้ดแบบนี้ก็เล่นกันเป็นวัดโคนอนหลวงปู่ตกปลุกเสกนะครับปีหนึ่งห้านะครับตะกั่วนะครับเป็นรายการที่สิบสี่ รายการที่สิบห้า เป็นนางองค์เล็กจิ๋วนะครับเรียกกันเป็นนางกุวัดวังมัสสะพิษณุโลกนะครับไม่ค่อยได้พบเห็นแล้วนะครับเดี๋ยวนี้นะครับพระดีราคาถูกนะครับ นางกุวังมัสสะนะครับเป็นหมายเลขที่สิบห้า หมายเลขที่สิบหกเป็นรูปถ่ายขนาดห้อยคอนะครับ มีประหลอดนะครับด้านนี้เป็นครูบาศรีวิชัยอีกด้านหนึ่งเป็นหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับแห่งวัดบ้านไร่นะครับสองรูปนะครับ ในบานเดียวกัน ขนาดห้อยคอนะครับเป็นรายการที่สิบหก รายการที่สิบเจ็ด เป็นพระซุ้มกอเนื้อดินนะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงคมชัดลึกเนื้อค่อนข้างละเอียดนะครับมีแร่ว่านดอกมะขามนะครับมีค่าปวกมีลาลักครบสูตรนะครับเป็นรายการที่สิบเจ็ดดูให้ชอบแล้วก็ปิดไปนะครับ ดูไม่ชอบก็ เข้ามาชมก็เป็นสิริมงคลกับช่องผมแล้วนะครับนี่เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่สิบแปด เป็นพระเนื้อดินนะครับสวยๆเลยนะครับ เนื้อละเอียดมากแต่ผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับเรียกไม่ถูกว่าพิมพ์อะไรนะครับเป็นรายการที่สิบแปด รายการที่สิบเก้า เป็นพระขุนแผนนะครับ ขุนแผนผงพายกุมารหลวงปู่ทิมนะครับมีเส้นเกศาด้านหน้านะครับด้านหลังเป็นรูปเหมือนนะครับและมีตะกรุดฝังอีกหนึ่งดอกนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงเป็นผงพุทธคุณล้วนนะครับเป็นเลขที่สิบเก้านะครับ หมายเลขที่ยี่สิบ เป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญยืนแบบนี้ ยืนห้ามญาตินะครับเพราะยกมือข้างเดียวนะครับ ด้านหลังเขียนแบบนี้นะครับเป็นรุ่นหนึ่งนะครับ ผมไม่ทราบว่าออกที่ไหนนะครับเป็นเหรียญทองแดงกระไหลทองบางๆนะครับ เหรียญเก่านะครับเหรียญเก่านะ เป็นหมายเลขที่ยี่สิบหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนี่มาพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะครับเป็นปู่ทวดองค์เล็กนะครับ จะมีงูด้านหน้าก็ต้อง ว่ากันเป็นวัดพระโคนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผิดถูกขออภัยนะครับแต่องค์เล็กนะครับเป็นหล่อโลหะทองเหลืองนะครับเนี่ย เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นอย่างนี้เลยนะครับนี่ มีความเก่านะครับเนื้อคล้ายๆลงหินหรือว่า เนื้อฝาบาททองเหลืองนี่แหละนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดมีกรอบนะครับแต่ผมแกะออกมา รายการที่ยี่สิบสองเป็นพระรอดองค์จิ๋วนะครับพระรอดของขวัญวัด ห้วยมงคลนะครับเป็นเนื้อว่านแบบนี้นะครับ วัดห้วยมงคลนะครับอยู่ในกล่องแบบนี้เลยนะครับนี่ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะครับ หลังลายนิ้วมือแบบนี้นะครับ เป็นวัดห้วยมงคลนะครับวัดห้วยมงคลนะครับ มาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับนี่ เป็นรายการที่ยี่สิบสองนะครับ รายการที่ยี่สิบสามองค์เล็กเลยนะครับจิ๋วเลยนะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับรุ่นเมตตานะครับบางคลานนะครับ พิธีพิธีพุทธาภิเษกนะครับณวัดท้ายน้ำนะครับเป็นหลวงพ่อเงินหล่อโลหะองค์จิ๋วเลยนะครับจิ๋วมากเลยนี่ เล็กกว่าปลายนิ้วก้อยเยอะเลยนะครับ นี่นะครับองค์เล็กนะครับองค์เล็กเลย องค์เล็กจิ๋วเลยนะครับมาพร้อมกล่องนะครับหล่อโลหะทองเหลืองแบบนี้นะครับ ภาพอาจจะไม่ชัดนะครับเพราะมือผมเล็กๆจะจับลำบากนะครับ กล่องแบบนี้นะครับ กล่องนี้มีค่าปวกเลยนะครับ กล่องดีมากเลยนะครับเป็นกล่องของ วิกสันนะครับเป็นกล่องเก่าของวิกสันนี้ ไว้ใจได้เลยนะครับกล่องวิกสันนะครับนี่เป็นรายการที่ยี่สิบสามครบยี่สิบสามรายการนี้องค์ละสองร้อยบาทส่งฟรีมีปลายทางนะครับยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเป็นรายการพิเศษรายการองค์ละสามร้อยบาทส่งฟรีมีปลายทางนะครับรายการที่ยี่สิบสี่นะครับนี่เป็นกิ่งแปลกเก่านะครับอันนี้ผมเคยลงไปครั้งหนึ่งมีคนถามนะครับก็เลยเอามาไลฟ์อีกครั้งนะครับเป็นรายการยี่สิบสี่ สามร้อยบาทนะครับ ตอนเขาอยากได้หาไม่เจอนะครับนี่เป็นรายการที่ยี่สิบสี่ เก่าเก่านี่ รายการที่ยี่สิบห้าเป็นพระเนื้อดินนะครับ เป็นพระเนื้อดินเป็นพระล่วงยืนเปิดโลกแบบนี้เป็นสองสีแบบนี้เป็นพระแบบนี้ก็ต้องตีกันเป็นสุโขทัยนะครับส่วนสูงนะครับมีความเก่านะครับพระนี้เก่ากักเลยนะครับนี่อุ้ย นี่นะครับส่วนสูงอยู่ที่ประมาณสองนิ้วครึ่งเลยนะครับประมาณสองนิ้วครึ่งเลยนะครับมีความเก่านะครับ สามร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบห้านะครับ รายการที่ยี่สิบหกถักลวดมาเลยนะครับอันนี้แปลกเข้าไปอีกนะครับ เป็นพระยอดธงนะครับดูเป็นพระยอดธงมีความเก่านะครับเป็นเนื้อดินเก่ามากนะครับ ถักลวดแบบนี้นะครับ อันนี้เพิ่งได้มาเลยนะครับเนื้อดินนะครับ แต่ว่าเป็นยอดธงแปลกตาดีนะครับสามร้อยบาทนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบหก รายการที่ยี่สิบเจ็ดเป็นพระพุทธหล่อโลหะนะครับมีความเก่านะครับ ขนาดบูชาได้ห้อยได้แต่ว่า องค์ก็จะเขื่องนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมวัดให้นะครับ วัดให้เลยนี่ว่า ส่วนสูงอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ส่วนสูงนะครับสองนิ้วครึ่งเลยนะครับ หน้าตักอยู่ที่หนึ่งนิ้วนะครับ หน้าตักหนึ่งนิ้วสูงสองนิ้วครึ่งนะครับ อันนี้มีความเก่านะครับ เป็นพระหล่อโลหะทองเหลืองนะครับ พิมพ์เป็นพิมพ์เชียงแสน สิงห์สามนะครับ สามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ ครบนะครับ ยี่สิบเจ็ด รายการช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามบ้านมุงให้ด้วยนะครับ ไม่ซื้อไม่หาแค่แวะเข้ามาชมก็เป็น สิริมงคลกับช่องผมแล้วนะครับ ขอบพระคุณมากครับ